ว้าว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 วิว คุณจิ๊บ นกกระจิบนกกระจิบจิ๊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 บกำลังหาเหยื่อใช่ไหมครับคุณจิ๊บนะ ลุงคะ ปวด ว้าว ปวดขาบวมสินี่ แถวไหนล่ะตรงตราตาตุ่ม ปวดตรงตาตุ่ม ทำไงเนาะจึงจะหายเจ็บโอ้โห very easy นะเชียนะเชีย มันปวดใช่ไหมตรงนั้นนะไอ้ตาตุ่มเอ๋ย ไอ้ความเจ็บปวดทั้งหมดนั้นไปซะเด้อ ไปอยู่กับลุงหงอกถังขยะใบใหญ่ประจำแผ่นดินโลกใบนี้แต่เพียงผู้เดียว <laughs> คิดเล่นๆนะฮะอย่าไปไกล อ้าว อ้าวเดี๋ยวนี้ปวดไหมแต่ต่างหากล่ะ ถ้ามันปวดเดี๋ยวนี้ กินเดี๋ยวนี้ชงเดี๋ยวนี้ นะอ้าวแล้วลุงจะพาชงก่อนนะครับ อ่าเริ่มต้นนะคุณจิ๊บนะ รู้แล้วว่าปวดตาตุ่ม คงเป็นมานานนะฮะ ถึงขั้นพิมพ์ผ่านจอมาเนี่ยลุงจะรู้ทันทีโอ้โห ชีวิตนี่มันอยู่ยากเหลือเกินจะเดินเหินจะไปนู่นนี่นั่น นะถ้าเป็นรถบรรทุกก็ยางแบน <laughs> โอเคไหมครับยางแบนมันก็ไปลำบาก ใช่นะเอาล่ะเอาสูบลมยาง สูดหายใจเข้าไปก่อนครับปืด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 เต็มร้อยเกินร้อยห้าสิบแล้วยิ่งดีนะครับผม กลั้นนานๆ ก้ม เขม่าท้องกดหน้าท้องได้ยิ่งดีครับแถวแถวสะดือนะไม่มีไปไหนแล้วครับตัวนั้น <laughs> มันจะมีศูนย์รวมของช่องกลางลำตัวของเราเองนะ นะพลังงานนั้นมันจะกระจายไปยังทั่วตัวพลังงานบริสุทธิ์เนี่ยจะกระจายไปยังทั่วตัว แล้วหนึ่งในนั้นมันจะดูดดึง ความเจ็บปวดที่ว่านั้น ลุงจะดูดดึงเอง ทางฝั่งคุณจิ๊บนะนึกในใจทำไปด้วยครับไปไปอยู่กับลุงหงอกแต่ผู้เดียว โอเคนะเข้าใจนะสูดเข้าไปครับหายใจปืดปาดปืดปาดเข้าไปปกติธรรมดา แล้วกลั้นนานๆก้ม เขม่าท้อง กดหน้าท้องตาม นิ่งๆไว้ประมาณสามวินาที ยืดตัว แอนตัว เงยหน้าขึ้นนุ่นดาดฟ้าหลังคาบ้าน สายหน้าซ้ายขวาไปเลย ไปเลยงานนี้ไปเลย สายเลยเนื้อตัวเนี่ยไป ปืดปาดปืดปาดเข้าไปเอียงเข้าไป ว่าแล้วก็ทางข้อเท้าตาตุ่มนะครับ กระดกนั่งเก้าอี้ธรรมดากระดกเหมือนเย็บจักรนี่แน่ซ้ายขวาสลับกันนี่ จับหัวเข่าขยับเขยื้อนเคลื่อนที่ แล้วก็เคาะทีนี้เคาะหน้าขาตั้งแต่หัวเข่าขึ้นมาหาช่องเอวเนี่ยต้องโคนขาเนี่ยครับ ทีนี้จากขา จากตาตุ่มขึ้นมานะฮะแถบนี้นะครับตาตุ่มขึ้นมาปื ด มาถึงโคนขา เคาะไปตึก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 เอาอุ้งมือธรรมดาเนี่ยครับ หรือจะผ่อนแรงหน่อยก็ใช้ขวดน้ำน้ำขวดธรรมดาเคาะปอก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 กระดกปลายเท้าเหมือนเย็บจักรไปด้วยเท่านั้นแหละคุณโยมคุณเจ็บ ทำไปเรื่อยเช้ากลางวันเย็น โอเคโดยพวกยิ่งตื่นเช้ามาทำนะครับ นะเย็นก่อนนอนก่อนหลับก่อนนอนก็ทำ ใช่ไหม มันมีอยู่แค่นี้ นะ สองสามวันผ่านไปเฮ้ย หรือแม้แต่เดี๋ยวนี้ด้วยทำเดี๋ยวนี้ แล้วมันก็เฮ้ย มันจะร้องเฮ้ยเองครับผมตอนนี้มันเป็นความรู้สึกล้วนๆเลย นะเอ้ยมันเจ็บปวดที่ตาตุ่ม เฮ้ยมันหายไปได้ไงวะเนี่ย เอออย่าคิดมาก ลุงเนี่ยมีพลังงานที่บริสุทธิ์ร้อยเปอร์เซ็นต์ ส่วนทางฝั่งคุณจิ๊บมันเป็นพลังงานที่ไม่บริสุทธิ์ที่มันกองรวมที่ตาตุ่มนั่นนะครับ อันนั้นถึงเท่าไหร่ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ก็ว่าได้ เห็นไหมครับ ใช่นะ ไอ้เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ของคุณน่ะมันจะไหลมาหาลุง โอเคไหม สำหรับลุงพลังงานบริสุทธิ์ร้อยเปอร์เซ็นต์ เกินต่างหากส่วนเกินมันก็ไหลมาหาทางฝั่งคุณมันก็เป็นลักษณะการ เขาเรียกว่าแลกเปลี่ยนใช่ไหมเอา circulate ก็แล้วกันนะ เห็นไหมเรียกว่า
คนที่มี
radiate ก็ว่าได้ครับ radiate เข้าหากันแค่นี้เองครับท่าน ว่าแล้วก็ทำไปเรื่อยๆถ้าได้ความประการใดอย่าลืมพิมพ์มาบอกจะส่งต่อให้กับเพื่อนฝูงได้ก็ถือว่าทำบุญความกุศลร่วมกันแมนบอกโอเคนะจบข่าวทำไปเองรู้เอง thank you very big ที่ใช้บริการลุงหงอกหลายคณะทำงานจบข่าวครับท่าน